พื้นที่ของจังหวัดลำพูนค่ะ ก็ยังคงคุมเข้มป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ พร้อมเน้นย้ำให้ทุกอำเภอนั้น และเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังค่ะ ที่ห้องประชุมหริภุญชัยศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการประชุม คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม หลังจากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนั้นพร้อมด้วยนางปนัดดานวรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสาอสม.ประจำจุดบริการประชาชนจุดตรวจร่วมด่านชุมชนณจุดตรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ทาตำบลทาศพเสาอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นจุดตรวจสำคัญขาออกจากจังหวัดลำพูนมุ่งสู่จังหวัดลำปางค่ะ
โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับกล่าวว่าในปีนี้ครับจังหวัดลำพูนเนี่ยยังไม่พบผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุและยังคุมเข้มนะครับในการป้องกันและอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างเข้มข้นและต่อเนื่องพร้อมกับบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับจึงอยากขอให้ทุกอำเภอและเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจตำรวจและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถควบคู่ไปกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ด้วยครับ
เชื่อว่าในหลายๆพื้นที่ตอนนี้นะคะจะมีปริมาณรถที่หนาแน่นบางเส้นทางเนี่ยจะมีจุดแวะพักรถหรือว่าจุดแวะสำหรับซื้อของฝากตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ
ครับ